คูชาแนล ร่วมกับ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ เสนอ หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง
หมอเขาก็จะเจาะน้ำตาล ตอนนั้นนะคือมันเป็นเยอะแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น ไปวัดอีกทีขึ้นไป400เคยน้ำตาลลดหนนึงเนี่ยเหงื่อแตกตัวเย็นหน้าซีดหมดสติ เหล้ามันเข้าไปทำลายตับอ่อนทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นโรคนี้ก็เพราะเหล้าอีก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดาวค่ะ วันนี้อยู่กับกีตาร์นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาฟังเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์เรื่องราวสุขภาพเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกีตาร์พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านนะคะของอดีตพระเอกชื่อดัง ที่กีตาร์เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นตามกีตาร์มาเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะกีตาร์ได้มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับพี่โอวรุฒวรธรรมค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีครับกีตาร์ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสทีมงานของเรามาบุกถึงบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
ได้ครับ ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องทักทายก่อนค่ะ ช่วงนี้พี่โอเป็นยังไงคะ สบายดีไหม
ก็ถือว่าอยู่ในขั้นสบาย นะครับแต่ว่าก็ยังมีโรคประจำตัวอยู่
ค่ะ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ที่บ้านแห่งนี้
ใช่ครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ มีพี่แล้วก็มีแม่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างในกันดีกว่าไหมคะพี่โองั้นกีตาร์และทีมงานขออนุญาตเข้าไปในบ้านพี่โอนะคะไปกันเลยค่ะ
ได้ครับ ไป มาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับ
หลังจากโดนมรสุมรุมเร้าทั้งเรื่องความรัก งานและสุขภาพ คุณโอวรุฒวรธรรม อดีตพระเอกชื่อดังก็แทบจะไม่มีผลงานบันเทิงออกมาให้เห็น จนกระทั่งเจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าที่ชีวิตพัง เพราะติดเหล้า แถมยังมีโรคประจำตัวนั่นก็คือ โรคเบาหวานอีกด้วย
เอาละค่ะ กลับมานั่งคุยกันต่อกับพี่โอวรุฒนะคะ ในบรรยากาศเย็นสบายๆชุ่มฉ่ำแบบนี้
ครับ เย็นสบายครับ ฝนตกพรำ
<laughs> ทีนี้เรามาพูดเรื่อง
<coughs>
สุขภาพของพี่โอกันต่อดีกว่านะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าช่วงระหว่างที่พี่โอเนี่ยหายจากวงการบันเทิงไป พี่โอก็มีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งด้วย นั่นก็คือโรคเบาหวาน
ครับ โรคเบาหวาน
ค่ะ อยากให้พี่โอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเป็นโรคนี้ได้
ก็เป็นโรคนี้ก็เพราะเหล้าอีกแหละ
อืม
อืม มันเหล้ามันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
กิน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 จนตับอ่อนเนี่ยคือตับอ่อนเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าคือทำหน้าที่อะไรตับอ่อนนี่ก็คือทำหน้าที่แบบ ล้างสารพิษในร่างกายแล้วก็มีหน้าที่หลั่งอินซูลินซึ่งจะเข้าไปดูดซึมน้ำตาลให้ร่างกายเอาไปใช้
ค่ะ
แต่ทีนี้ พอดื่มเหล้ามากจนตับอ่อนมันเสียเนี่ยเขาเรียกว่าตับอ่อนอักเสบมันก็เลยทำให้ ไม่หลั่งอินซูลินออกมา
อืม
ก็จะทำให้เรามีน้ำตาลสะสมในร่างกายมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นโรคเบาหวาน
ตอนนั้นนี่ช่วงอายุที่เริ่มเป็นเบาหวานนี่พี่โออายุประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
เป็นมาได้สักเกือบ15 ปีแล้วมั้งฮะ
อ๋อ
เป็นมานานละเป็นมานาน
ค่ะ
ครับ
อาการที่แสดงให้เห็นว่าเนี่ยเริ่มเป็นเบาหวานแล้วก็คืออะไรคะตอนนั้น
ก็คือเราไปหาหมอหมอเขาก็จะเจาะน้ำตาล เจาะเลือดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะตรวจเลือดแล้วก็ถ้ามันขึ้นเกินแบบเกิน110เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเบาหวานละ
ค่ะ
ถือว่ายังเป็นไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าของพี่ไปวัดตอนนั้นนะคือมันเป็นเยอะแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น
ค่ะ อืม
ไปวัดอีกทีขึ้นไป400
โอ้โห
อืม
จากค่าปกติ110
110
ขึ้นไป400 กว่า
ขึ้นไป 400เพราะว่า
ตกใจไหมคะกีตาร์ยังตกใจเลย
ตกใจไอ้ตกใจ น้ำตาลขึ้น400ไม่ใช่อะไรตกใจตอนที่แบบว่าตอนนั้นเป็นคนเล่นเครื่องบินบังคับ
อืม
ก็ไปสนามเครื่องบินบังคับเนี่ยไปตั้งแต่เช้าเลยยังไม่มีคนเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ขอโทษทีเราก็ไปปัสสาวะ เสร็จปุ๊บเราก็เล่นๆแล้วพักปุ๊บก็ยังไม่มีคนอีก
อืม
เราก็กลับไปเข้าห้องน้ำอีกที มดน่ะมดดำอ่ะมันขึ้นรอบปัสสาวะที่เราหยดหยดหยดลง้ไปอ่ะ
โอ
เราก็เฮ้ย ทำไมน้ำตาลในชิมมันเยอะขนาดนี้จนมดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปหาหมอ
อ๋ออันนี้คืออาการจุดเริ่มต้นที่คิดว่าควรจะไปหาหมอแล้วเริ่มรู้ว่าเริ่มผิดปกติกับร่างกายเราแล้ว
อืม ใช่
ไปหาคุณหมอแล้วก็อย่างที่พี่โอบอกว่าตรวจพบว่าเบาหวานขึ้นถึง400 กว่า
ใช่ ถึง 400กว่า
โรคเบาหวานก็เป็นกลุ่มโรคหนึ่งนะคะ ซึ่ง เกิดจาก ตับอ่อนทำงานไม่ดีนะคะ แล้วก็มีภาวะร่างกายเนี่ยดื้อต่อฮอร์โมนที่ลดน้ำตาลชื่อว่าอินซูลินนะคะ ร่างกายก็จะทำให้เกิดน้ำตาลสูงในเลือด พอน้ำตาลสูงในเลือดก็ส่งผลให้เกิดผลแทรกซ้อนต่างๆตามมา คือคนทั่วไปน้ำตาลก่อนขณะอดอาหาร 8 ชั่วโมงเนี่ยจะไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ แต่ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยคือเกิน 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนกลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นกลุ่มที่น้ำตาลอยู่ในช่วง 101 ถึง 126 ค่ะ พวกนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ในอนาคตอาจจะเกิดเบาหวานได้
ไปหาคุณหมอแล้วก็อย่างที่พี่โอบอกว่าตรวจพบว่าเบาหวานขึ้นถึง400 กว่า
ใช่ ถึง 400กว่าเพราะว่าหนึ่งตัวเองเป็นคนชอบกินของหวานมาก
ค่ะ
ตู้เย็นเนี่ยต้องติดช็อกโกแลตไว้ตลอด
อืม
พอใกล้ๆจะหมดปุ๊บก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตละก็ไปซื้ออีกอันนี้6อันอันนี้6อันใส่ตู้เย็นไว้
อ่า ค่ะ
แล้วก็ขนมอะไรเงี้ยก็คือข้างล่างบ้านจะมีหมดแล้วต้องกินก่อนนอน
โอ้โห
จะมีความสุขมาก
ค่ะ
กินบางทีกินก่อนนอนกินจนหลับไปแล้วอะตื่นมา เคี้ยวไม่ยังกินไม่หมดอะ
ยังอยู่เลย
หน้าเละดำไปข้างเลยอะ
โอ้ติดของหวานขั้นรุนแรง
ติด ติดรุนแรงมากยิ่งเบาหวานขึ้น มันยิ่งทำให้เราอยากกินหวานมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลย พอเรากินของหวานอยู่แล้วเนี่ยน้ำตาลมันก็ขึ้นพอมันขึ้นปุ๊บมันก็อยากหวานหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
อย่างไปกินน้ำอ้อยน้ำอะไรอย่างเงี้ยกินแก้วเดียวมันอุ้ยมันจะชื่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยหารู้ไหมว่าน้ำตาลมันยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ก็กิน3แก้ว4แก้ว กินเข้าไปเรื่อยมันถึงได้ขึ้นไป400 ไง
ค่ะ อื มสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะไม่โทษกรรมพันธุ์โทษเหล้า
ค่ะ
โทษเหล้าเพราะว่า เหล้ามันเข้าไปทำลายตับอ่อน มันก็เคยทำให้อักเสบ
ค่ะ โทษตัวเองล้วนๆเลยว่ามาจากเหล้าแน่นอน
โทษตัวเองล้วนๆเลย มาจากเหล้า
ทานหวานนี่แน่นอนทำให้เราเป็นเบาหวานตอน่นั้น
ใช
เบาหวานเนี่ยจะมีหลายชนิดนะคะ ชนิดที่เราเจอกันบ่อยๆเขาเรียกว่าเบาหวานชนิดที่2 ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดจากโรคกรรมพันธุ์เป็นหลัก นะคะ แล้วก็โรคอ้วน โรคอ้วนอันเกิดจากเช่น ขาดการออกกำลังกาย รับประทานอาหารหวานหวานมันๆนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดเบาหวานชนิดที่2 แต่ก็จะมีเบาหวานชนิดอื่นๆ เช่นชนิดที่1 อันนี้จะเกิดในเด็กหรือคนผอม ซึ่งเราไม่ทราบสาเหตุนะคะ หรือมีอีกชนิดหนึ่งเกิดในหญิงตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ชนิดอื่นๆ เช่น ตับอ่อนพังไป เช่น ดื่มสุราเยอะ บางคนใช้สเตียรอยด์เยอะ เป็นยาชุดยาหม้อยาลูกกลอนอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นโรคตับอ่อนบางอย่าง ซึ่งทำให้ตับอ่อนเนี่ยทำงานไม่ได้ นะคะ หรือเป็นโรคกรรมพันธุ์บางชนิด ซึ่งพวกนี้เจอน้อยนะคะ แต่ก็สรุปว่าเบาหวานเนี่ยมีหลายสาเหตุมากที่ทำให้เกิดได้
แล้วมีอาการข้างเคียงไหมคะหลังจากที่เป็นโรคเบาหวานเช่นเป็นวูบวูบหน้ามืดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อาการ เบาหวานเนี่ยถ้า ขึ้นเบาหวานขึ้นน้ำตาลขึ้นเนี่ย จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
จะแค่เวียนหัวมึนๆหัว น้ำตาลขึ้นอันนี้เราก็ ลด เอาลดอาหารลดอะไรเอาแต่ถ้าน้ำตาลต่ำ
ค่ะ
น้ำตาลต่ำเนี่ยออกจะอันตรายหน่อยเพราะน้ำตาลต่ำเนี่ยจะมีอาการลักษณะ หมดสติ
อืม
แต่ว่าจะรู้ตัว แต่อย่างพี่เนี่ยเคยน้ำตาลลดหนนึงเนี่ยก็รู้ตัว
ค่ะ
เหงื่อมันจะแตกเหงื่อมือเหงื่อแตก ตัวเย็น หน้าซีดมันวูบ
โอ้
นอกจากมรสุมชีวิตที่เกิดจากการติดเหล้าของคุณโอวรุฒแล้ว โรคเบาหวานเป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำให้สุขภาพของเขาไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ 100% คุณโอวรุฒจะมีวิธีการรับมือจากโรคร้ายนี้อย่างไร ติดตามได้ในรายการสุขภาพดาวตอนต่อไป
โรคเบาหวานก็คือสภาวะที่ว่าน้ำตาลในเส้นเลือดหรือว่าในกระแสเลือดเนี่ยสูงนะครับ เป็นโรคหนึ่งที่น่ากลัวนะครับ เนื่องจากได้ชื่อว่าเป็นเพชฌฆาตเงียบ การดื่มสุราก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดโรคเบาหวานได้ ปัจจุบันสมุนไพรที่เรามีการส่งเสริมหรือว่าใช้สำหรับผู้ป่วยที่จะลดน้ำตาลในกระแสเลือดหรือว่าโรคเบาหวานนะครับก็มีอยู่หลายตัวด้วยกัน แต่ที่เด่นๆเลยก็คือ cinnamon หรือว่าอบเชย จะมีสาร MHCP นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งจะไปช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดหรือว่าลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ครับ ตัวต่อไปครับอาจจะมีตัวเห็ดหลินจือ จะมีสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด โดยการกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินได้เช่นเดียวกันครับ ตัวต่อไปก็คือเป็นชาเขียวนะครับ ชาเขียวเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง คือจะไปช่วยลดการตายของเซลล์ ซึ่งจะมีผลดีในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นขิง ขมิ้น ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือมีงานวิจัยหลาย ๆ วิจัยด้วยกันนะครับ พบว่าสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ โดยลดการตายของเซลล์ เพิ่มประสิทธิภาพการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลิน และอีกตัวหนึ่งที่ว่าอยู่ใกล้มือเราก็คือจะเป็นใบบัวบกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ การเลือกบริโภคสมุนไพรหรือว่าสารสกัดต่างๆก็คือเราจะต้องดูในเรื่องของคุณสมบัติว่าในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์นะครับที่มีการควบคุมให้ได้มาตรฐานนะครับ เช่น ผลิตจากโรงงานที่มี GMP นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการสกรีนเบื้องต้นแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือมีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เช่นตัวเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติโพชง ตัวนี้เนี่ยจะมีสมุนไพรถึง 32 ชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน และยังช่วยลดในเรื่องของพวกคอเลสเตอรอลต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือใครที่ทานยาของคุณหมออยู่ แล้วก็เบื้องต้นก็คือให้ทานให้ ระหว่างยากับโภชงเนี่ยห่างกันประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่ว่าอยากให้ประสิทธิภาพในการดูดซึมยาเนี่ยเป็นไปได้เต็มที่แล้วก็ลดการเสริมฤทธิ์ของยานะครับเพราะว่าหนึ่งก็ถ้าคุณทานยาแผนปัจจุบันมันช่วยในเรื่องของการกดระดับน้ำตาลให้ลดลงแล้วก็ถ้าคุณทานโภชงเข้าไปนะเป็นเครื่องดื่มพืชสมุนไพรนะก็คือจะเสริมฤทธิ์ในเรื่องของลดระดับน้ำตาลด้วยซึ่งบางครั้งก็2อย่างลดระดับน้ำตาลทั้งคู่อาจจะมีการเสริมฤทธิ์แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีอาการเพลียได้ครับผมก็ควรทานห่างกันประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดครับ
โปรโมชั่นพิเศษ โภชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โภชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโภชง
เป็นเบาหวานแล้วสร้างปัญหาฉันเป็นเบาหวานฉันกินไม่ได้
อืม
เหมือนกับเป็นตัวสร้างปัญหาให้กองถ่ายเขาอ่ะเคยเบาหวานขึ้นไปถ่ายละครแล้วเบาหวานขึ้นเงี้ย
อืม
มันเวียนหัวมาก เวียนหัวแล้วก็แบบ มันเซเลยอ่ะมันวูบไปเลยอ่ะ